พี่น้อง
ทางนี้หาถึกแล้ว
ถิ่มนอน
โอ
แต่ว่าตอกเอ้ยกระปูแล้วมันคู
กินแล้วถิ่มบอนนี่ถิ่มบ่ถือ บอนหำโปงเพิ่นว่า ไผบอกนี่น้องปลา
บ่ยาว
บ่าวยาวบอก
แมน
โอ้บ่าวยาวจัดไปเป็นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เต็มคาราเบลเกินคาราเบลเลย
ความสะอาด
ใส่
บัดนี้
บะเบิ่งบ่เบาสุกสิเฮ็ดให้โต
ด้วย
เอาบัดนี้เอา
เนี่ย
บอนบอนบอนบัดนี้บ่แม่นนอนไหน
มาเอกอันนี้นะ
เอ อ
เออ
หำโปงว่าซั่น
เออ
บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องหำโปง อ่าบ่าวยาวบอกที่น้องปลา
แมน
ได้ยัง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวกับไพ่บ่าวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ มื้อนี้ก็พ่อพ่อก็บ่าวคำไพ่ก็อยู่พี่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เฮือนซานบ้านช่องที่พักที่เช่าหลายๆคนหลายๆ เอฟ ซี ก็อาจจะฮู้อาจจะเห็นเนาะ อยู่ที่บ้านน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ติดภารกิจไปมอบเครื่องมอบของแจกให้นักเรียนทางเมืองนครไกรสอนพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาหาทางน้องปลาเพิ่นว่าซั่นเนาะมามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาทางน้องปลาเพิ่นก็มาหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่บ่ได้มามื้อหนึงพี่น้อง ก็มีเสา เนาะ มาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยแล้วก็มี เหล็กเส้นบ่นี่เนาะ คือสิอันมีผู้รักผู้ใหญ่ใจบุญ ที่จะมาสร้างบ้านให้น้องปลาเพิ่นหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจขอบุญขอบคุณเนาะนำพอ อันแม่พี่น้องนำผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ทางน้องปลาเพิ่นว่าซั่นเนาะทางเฮาก็ อืม ดีใจแล้วก็ยินดีนำทางน้องปลาเพิ่นที่มีผู้รักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาซอย ก็คือจะได้เฮือนชานบ่อนพักบ่อนเซาหั่นแหละ ได้ไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้บ่มีไผอยู่เที่ยงหรือว่าอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยมิดที่มินกินซะม้อย เสียงแซวแซวอยู่พุ่นอยู่ห่มไม้ห่มตอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ยูทูบเบอร์มื้อนี้มาเยี่ยมมายาม มาลิ้นมาหัวมาเป็น พี่เป็นน้องมาให้กำลังใจทางน้องปลาเพิ่นคือเก่าคือเดิมบ่มีว่าสิลดหน่อยถอยลงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฮักแพงทางน้องทางนั่นน้องปลาเพิ่นก็คือเสมือนพี่เสมือนน้อง หั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวว่าซั่นเนาะฮักแพงแบ่งปันมีหยังพอซอยกันได้ก็ซอยกันไปพี่น้องเอ้ย เต็มอาญะพี่น้อง ยูทูบเบอร์ มา มาดิ่นมา สมแซวนำทางน้องปลาเพิ่น ก็จะได้เข้าไปทักทายสบายดีน้ำยูทูบเบอร์ครับมัน น้องปลาเพิ่นก่อน เต็มอาญะอยู่พี่น้องคมขาม ทั้งน้ำมือน้ำนะหิวลุงปูปิ้งนะ
หมูอ่ะ
ยังบ่อิ่มอยู่หมูเจ้านะ
ยัง
อ่ะสบายดีน้องปลา
สบายดี
เป็นจังไดกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
ได้อย่างเนาะกินตอนเช้า
กินมี
กินมี บ่แม่นมาม่าเนาะ
มาม่ากับห อันเดียวกันเท่านั้น
อืมเป็นยังไงแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ คือมีหลายผู้หลายคนแท้มื้อนี้แซวแซวอยู่
แจ่วมาแล้ว เอามะม่วงมาดู
เอ้า
เราสิราดเอามะม่วงให้น้องแน่
โอ้ย
เอามะม่วงไปให้น้อง
อ่ามาบัดนี้แซวแซวสบายดีที่น้องเฮ็ดยังนะ
กินก็โอ้กินเลยพี่น้องมาเนี่ย
เอ้า
กินน้ำก่อนเนาะ
กินน้ำก่อน
โดยสบายดี
มาบัดนี้ก็หลายผู้หลายคนสบายดีสาวแก้ว
โดยสบายดีเด้อ
โอ้ย
สบายดี
นวดนวดดูพี่น้องเอ้ยมีแต่ยูทูบเบอร์นี่ฮะ
เออตายตาย
สบายดีสาวหลาน้อยแม่ยังน้ำมือน่ะ
มะม่วง
ให้กินน้ำหน่อยเด้อ
พี่น้อง
หมากละพัน
หมากละพัน
โดยสบายดีเด้อ
โอ้สบายดีบาสุกสบายดีเฮ้ยตัดมาบัดนี้แม่นไผชาบัดนี้แม่นไผผู้นี้บ่เคยมาจากเถื่อบ่นี่สบายดีบาวศิรัต
โดยโดยสบายดีสบายดีมดเก๊กโอ้ยมานำกันเจ้ากันเนาะ
จวดจ้าดมาทางนี้บัดนี้ตัดแม่นไผก็นี่คุ้นๆอยู่นี่
โอ้ยหากระหมา
หากนมาสาวผู้ไทยบ่นี่ฮะ
เก็บมาดัก
โอ้สบายดีเด้อสาวนุกเด้อ
สบายดีเด้อ
โอ้พี่น้องมาน้ำมูน้ำเพื่อนเพิ่นก็ดี
แม่
ครั้งแรกบ่นี่ฮะ
ครั้งแรกเห็นโมนเด้มาเบิ่งคือคืนแหง
ม่วนบ่
โมน
เป็นตาอย่างมาอยู่เนาะ
แม่นมาเมื่อนี้กับบรรยากาศดี
แม่นลมเย็นห้วยห้วยนิดนึงมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างนี้เนี่ยถัดมาทางนั้นเบิ่งแน่พี่น้อง
บรรยากาศ
อ่าถัดมานี่จักไผจักยาบัดนี้
มาอยู่จังนะ
จักไผจักไผจักยาบัดนี้โอ้สบายดีเบิดทุกคนเด้อนี่เด้อ
โอ้ยบ่สบายดีไปไหน
บ่ได้ว่ารวมได้นี่ว่าว่าเหมาเลย
โอ้เพิ่นเอาเมื่อเอาน้ำเจียวน้องเตี้ยได้เป็นคนเลย
หมากม่วง
อ่าน้องเตี้ยเฮา
พี่มานั่งนั่ง
บ่เจ้าซีมแต่บ่น้องเตี้ย
อ้าวผู้นี้คือบ่เข้าวกินน้ำหมูนี่สบายดีล่ะ
บ่น้องเตี้ย
บ่ได้เข้าวกินหมากม่วงน้ำหมูบ่
ใหญ่เด้อ
เป็นจังไดคือบ่เข้าวกิน
สบายดีน้องเตี้ยเฮา
บ่อยากบ่หรือว่าบ่มีวางข้าวนางบ่อยากโอ้บ่อยากเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นขึ้นเอง
มามาพี่น้องเลย
บ่ชุกเจ้าเฮ็ดหยังกันนะ
อ่าสบายดีบ่คำไผคนกู้เนาะพี่น้องเอ้ย
ว้าย
จะมาแต่หึงแล้วบ่นี่
มาบ่เฮิงปานใดมาวางสิบนาทีฮอด
โดยสบายดีคือกันเด้อ
โดยสบายดีจะมาแตะดนแล้ว
น้องเตี้ย
มา
ลืมนะว่าสิกินมะม่วงก่อนได้ว่ะอยากพร้อมกันอยู่กินนี่นะ
อยากพร้อมกันอยู่
แม่น
สนใจเจ้ายิ้มดี
มาเจอมาเจอตัวนี้เราจักแม่นยังมายาในอ่านบ่ออก
เจอยังก็
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนจังไดกินแล้วทิ่มบอล
อยู่ก็ยังเห็นเพิ่นว่า
นี่
โอ้
ทิ่มบ่ถือบอลหำโป้งว่าซะ
หลายผู้หลายคนพี่น้องเลย
บ่าวยาวบอกให้เขียนแบบนี้
กินแล้วทิ่มบอนนี่
อ่าบ่าวยาวจัดการไปเลยบัดนี้ผู้เกินคาราเบล
บ่ถือพี่น้องเอ้ย
สีมือน้องเตี้ยได้น้ำ
อืมแม่นไผอันเฮ็ดแจวนี่นะ
น้องเตี้ย
ใส่น้องเตี้ยนะคนไหนนี่นะ
คนยิ้มเป็นๆ
โอ้คนนุ่งเสื้อสีสีแดงๆชมๆนี่บ่
เสื้อสีแดงนี่ยิ้ม
โอ้สบายดีน้องเตี้ยชา
ไปดี
เอาคือ
แซ่บอยู่บ่เนี่ย
เอา
บ่อยากกับบ่มีทางเขาเพิ่นว่ะ
อันนั้นน้องยังก่อนนะนะ
น้องมิน
น้องมินน้องมินตาเอ้า
เมมินตาได้นี่ก็ได้นี่
ข่อยนึกว่าอันว่าข่อยนึกว่าอันว่าลูกเบานะบ่แม่นจ้ะเนาะ
นั่งอยู่แดดที่ยัง
น้องมินตาคนนั้นมินเนาะ
สามเทื่อเลย
ได้กินอันลอกเปลือกว่าจะกิน
กินได้เอาเลยไม่ได้เลย
อืมพี่น้องเอ้ยเพิ่น
เอาไว้ชาวลาน้อยหมู่แห่งอยาก
น้องเตี้ย
กิน
น้องเตี้ยแห้งอยากนะน้องเตี้ย
เออ
กินเด้อน้องเตี้ย
น้องเตี้ยแลนเมื่อตามแจวเมื่อกี้
อื่นน้ำลายห่างเอื้อกอยู่
นี่น่ะนี่นี่นี่นั่งห้ากระหอดนี่
เอาแล้วจังได๋ก็กินก่อนได้ข้อยก็อยากอยู่น้ำลายช่วงแข้วน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
ไอ้เมมินตาเป็นนางสาว
แซ่บบ่บาด
ว่าว่าสิเอากระโตกมากะบ่ได้เอามาเนาะเอามาแต่ถ้วยก็เลยเอาแบบนี้รถปงใส่สาดแล้วเนาะน้องกันนาปลาบ่ต้องเป็นห่วงเนาะกินรถ
เพราะว่าเฮือนเฮือนเพิ่นอยู่ไกลอยู่
แม่น
เนาะ
เพื่อเพิ่นสิเมื่อเอานี่ก็เบิดได้หม่วงนี่
แม่
เบิดจังหมา
หากว่าจังหมา
อ้าว
กินนี่ก็กินเบิดหมาเฉพาะกินมื้อนี้บ่
แม่น
อ๋อกินลายแท้
สิบ่จังหันแห้งดอกเจ้า
กินส้ม
มื้อนี้น้องเตี้ยกับน้องมินตามาลิ้นน้ำเพิ่นบ่ไปโรงเรียนบ่
อยากเพื่อนหมดแล้ว
ในคู่ก็บ่ได้เข้า
นะครูมื้อนี้เป็นวันเป็นวันพักเนาะ
ครูบ่ได้นะครูบ่ได้เข้า
โอ้นายครูก็มานายครูก็บ่ได้เข้าคือกัน
บ่ยากน้องปลา
แล้ววันนี้น่ะพักผ่อนวันนี้น่ะ
มันเป็นวันหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
บ่
วันกรรมกร
วันกรรมกรแห่งโลก
วันแรงงานวันนี้เพิ่นพักทั่วประเทศเลย
วันกรรมกรวันแห่งงานแห่งโลกเนาะมื้อนี้
ให้เจ้าน่ะ
เปลือกอยู่บ่
บ่ว่าสิอยู่ประเทศใดประเทศใกล้ประเทศไกลก็ได้พักเบิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ยังลูกเอาวิชายัง
เอาวิชาหยัง
เอ้าธรรมชาติบาดนี้
บอกบอกถึงแล้วสเนาะครูเป็นสอนธรรมชาติน้ำครู
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อ่าเป็นครูสอนธรรมชาติอีก เป็นลูกศิษย์เพิ่นรู้จักกันว่า
เออ
แม่นแม่นแม่นคอยก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นคือกันคอยก็
บ่ธรรมดาชาเจ้านี่เนาะพังว่าแล้วก็ครบเบิดทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์อยู่นี่นะทั้งนายครูโอ้
คอยคอยก็งงอยู่แต่แรกเพิ่นสอนอาจารย์ มาก็เป็นครูบัดนี้นะคอยก็
อืม
ถ้าพี่เพิ่นก็ต้องสอนสุขข่อยนะสุขข่อยก็เป็นลูกศิษย์เด้
แน่แนวมันแล้วเอา
สอนกินนั่น
สอนกินมะม่วงดิ
สอนกินมะม่วงมื้อนี้เนาะโอ้ยเดี๋ยวสิเจ็บ
บ่บ่ไปกินมะม่วงได้เขาจังเฮียนหนังสือนะเพิ่นเนาะข่อยก็สิเป็นลูกศิษย์ก่อนจักมื้อ
ลืมมาได้ข่อยได้
ก็บ่เป็นหนังสือเด้ข่อยก็
พากันเรียนหนังสือว่ามื้อนี้
เออ
เพิ่นให้พักได้มื้อนี้นะ
เพิ่นให้ภาคกาเพิ่นให้สอน
พิเศษเด้
สอนพิเศษมื้อนี้ยัน
ระบบบ่
แมน
สอนลูกศิษย์ที่ออกแล้วนะ
โอ้โหดมันไปว่าลูกศิษย์ออกแล้วบ่เป็นหนังสือเนาะ
แม่น
มื้อพักก็ต้องมาสอนกันเนาะ
แม่นแล้ว
สนใจแล้วเจ้ามีปื้มมีมิกหรือบ่
มีอยู่
แน่น้องเตี้ยมีหรือบ่
มีแล้ว
น่า
น้องมินตาได้สามีได้น้องมินตา
พร้อมทุกอย่างวันนี้ในครูมีมาหรือว่าบาดนี้
ครู
มี
ครูให้เพิ่นมีอย่างเนาะ
เอ้า
บ่ได้ถือปึ้มมานำ
บ่ได้ถือปื้มมากะ
เรียกพ่อให้เพิ่นอยู่บ่
เพิ่นได้ครูก็ต้องท่องให้ต้องท่องจิกกับปากแล้วเพิ่นนะ
อืม
ได้บาดนี้
โอ้ยได้ครูอยู่แพ้นักเรียนได้บัดนี้
เพราะว่าเพิ่นเรียนผ่านมาแล้วเพิ่นเป็นแล้วเนาะ เพิ่นบ่จำเป็นต้องสิมีปึ้มมีหยังอันเขียนไว้อย่าหลงอย่าลืมเพราะว่าความจำเพิ่นนั่นผ่านมาหลายแล้ว
บัดนี้น้องปลาเจ้าจื้อไว้มีในครูมานำเจ้าต้องเฮ็ดการบัดนี้เด้อไว้ไว้กกอันนี้เด้อแปลว่าเอาซอพร้อมบัดนี้เพิ่นเขียนเพิ่นสอนเด้อบัดนี้
เดี๋ยวซื้อกระดานมาติดเลยก็ได้
มาน่ะ แม่
เอฟซียังคืออนาเป็นห่วงอยู่ให้น้องปลาของเฮียนอีกอยู่พุ่นน่ะ
เนาะ
เอาในครูมาสอนให้คักบัดนี้แต่ว่าสิสอนภาษาลาวได้บ่ได้สอนภาษาไทยได้
ภาษาลาวก็ได้
ภาษาภาษาไทยน่ะครูบ่เป็น
ภาษาไทยพอได้อยู่
อันนี้ครูสิเฮียนน้องปลา
ภาษาไทยนี่เฮาสิเรียนนำเพิ่น
ภาษาไทยนี่เขาห้อง ตัวนั่นตัวหยังตัวสระนั่น
สระบ่ครบ
เขาห้องว่ากอไก่คือกันบ่ทันบิดกะ
ก็เอ้ย
กอเอ้ย
บ่ว่าเบิ่งดู
บ่
อ่านบ่เป็นนี่ฮะบ่เป็น
ลองว่าผมรู้จักประมาณห้าตัว
ลืมแล้ว
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในลาวสิบอกเขาว่าล่ะโอ้
คอขวดยังลูก
ข้าวขวดของเรา
งองัว
คอควาย
คอขวด
คอควายเข้าเข้าหยังเข้าไทยบ่ แม่นบ่น้องปลา
คอคน
คอคอคนนอนแอ
ขึงขังเนาะ
โอ้
คอละคางข้างขวา
คอละข้างข้างฝา
งองูเลยจ้ะ
งองูใจกล้า
ซอช้าง
เขาช้างวิ่งหนี
เออ
เอ้า
ซอชิง
ชอสิงตีดัง
ซอช้าง
ชอช้างวิ่งหนี
อ้าวแม่นแม่นบ่บาดนี่
แม่นบ่เฮ้ย
อาจจะแม่น
กลับเพิ่นก็บ่ได้ลงไหน
แม่น
น้องเตี้ยอมยิ้มอยู่น้องเตี้ย
ยิ้มอย่างเดียว
เป้ยเป้ยว่าจะกินมะม่วงก็บ่ได้กิน
เรียนเก่งพี่น้องเอ้ย
ฟังน้องปลาเว้า
คือว่าน้องน้องน้องปลาเพิ่นนี่แบบว่า
น้องเตี้ยอารมณ์ดี
เพิ่นสิความจำเพิ่นสิดี ปกตินี่เนาะเพิ่นเรียนอยู่พุ่นก็สี่ปีนึงเนาะอายุแค่สี่ปี อ่า
ก็มาพี่
มาพี่
แม่นบ่
บัดนี้บัดยังจือยังจำได้คือเก่า
เพราะว่า มีตังอยู่อันนึงอยู่ในบ้านมีตัวภาษาไทย
บ่
ที่กอไก่หอดฮอหนองหูเลย
อืม
บ่ได้เอามานำบ่บัดนี้
บ่อยู่ในบ้านนี่เด้บ้านนี้
โอ้ถ้าอยากเฮียนน่ะเข้าไปเบิ่งเฮียน
มันเป็นแบบตังเก็บข้าวนั่งกินเบียร์
แซ่บบ่สาระน้อย คุยเอาคุยเอา
เฮ้ย
บ่ปากเลยมิดชะมินกินชะม้อย
บ่ได้ชนจุยน้ำไผเลย
บ่ชนจุยน้ำไผ
คือบ่กินหรอก
กินเลยบ่ต้องเกรงใจเด้อกินเลย
บ่ต้องอายเด้อ
ทางนั้นเด้อมาเด้อมาเด้อกินสมเด้อทางนั้นเด้อ
ทางนั้นก็อยากเข้ามาอยู่บ่มีหม่องนั่ง
ก็อิ่มเลย
เอ้า
อุ้ยมองหนังอะไรนี่แหละ
ผมมีบทนั่งว่าจ้ะ
บ่ต้องกิน
มามามา
ทั้งทั้งกล้องทั้งคนอะไรเนี่ย
บ่แม่นายกล้องบ่
จักอายกล้องบ่อายกล้องพี่น้องเอ้ยเก็บภาพมันให้พ่อแม่พี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาทั้งหลายได้เบิ่งได้ชมนํกัน มื้อนี้ไอ้ทีมงาน YouTube มาเยี่ยมยามน้องปลามีหลายหน้าหลายตาพี่น้องผู้
มามามาสวัสดีเด้อมากินส้มพี่น้องเอ้ย
สบายดีเบิดมือมื้อนี้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
สวัสดี
มาแวะมาอันเยี่ยมเยือนน้องปลาถึงบ้านถึงเฮือน
เย็น
จักพากันกินพี่ช้างนี่
น้องปลาต้อนรับ
อ่ะเด้อพี่
ต้อนรับ
ยั่วๆอยู่
น้องเด้อ
ดีดี
อืมตัว
น้องปลาต้อนรับดีดีพี่น้องเอ้ย
ข่อยเดียวเห็นกะน้ำลายอยาก
บอกคำไพ่อื่นน้ำลายเอื้อกเลย
ข่อยกันน้ำลายจนสิไหลเจ้าเลยบาชุก
เอาบ่เอาบ่ไผ
โอ้ย ให้อันน่ะน้องเตี้ยไปอิ่มก่อน ข่อยข่อยกินที่หลัง
เอาเอากลับไหมกลับไหม
ห่าน
เอา
เอา
ห่านว่าปุ๊บแล้ว
ว้าวเลยให้บบบัดนี้
ว้าวเดี๋ยวจะออกรถ
เห็นบ่น้อง
กะสิ
อิ่มแล้ว
ทางจะส้ม
อ่า
เอ้าคืออิ่มไม่แท้นี่ฮะ
ข่อยก็สิได้อ่าโตโตด้วยบัดนี้เนาะเจ้าอ่า
เป็นยังไงคืออัน มาเมื่อก่อนคือบ่เห็นมาดินน้ำมูบ่ดูว่าในไดนี่ฮะเจ้านะ
ค่อยบ่
แมน
กินต่อเลยแล้วก่อน
เอากลับมาลินวันนี้มันบ่ได้มา
มักเลย
อืม
เฮ้ยแบตข่อยวัด
มาเรื่อยอยู่บ่
โดย
โดย เอา อ้ายมาเมื่อชื่อนั่นบ่เห็นบ่ได้มาแต่บ้านนี้มาเมื่อก่อนนั่นก็บ่เห็น
โดย
บ้านบ้านน้องเตี้ยอยู่ไส
ได้อยู่ในนี้
เออ
คนละภาค
คนละภาคทาง
โดย
บ้านน้องมินตาได้ค่ะบ้านเจ้าอยู่ไส
อยู่เฮาไปหากันอยู่ใกล้เฮือนน้องหมู
ลงแล้วเบิ่งแม่ที่ สบายดีเด้อ
โอ้
สบาย
ก็คือน้องโมพู
สบายดี
โดย
เป็นพี่น้องกับน้องโมบ่
ดี
บ่ คือ
โดยอ่าโอเคเนาะทางสแก้วก็
แบบเป็นพี่น้อง อันนี้คือน้องมอนี่ก็คือน้อง
สิให้ทางเพิ่นกิน
น้องมินตา
น้องหวาน
หยังก่อนพี่น้อง
นี่ก็
โอ้
เอ้ยเนาะ
คือน้อง
โอ
โดยเอาสบายดีเด้อ้
มินตา
ก็น้องมินตาว่าซั่น้
โอ ย อ่าสบายดีทั้งน้องเตี้ย
โอ้ยสบายดี
โดยอ่าทางมกอยู่
นั่งกุมุกปานต่อไม้
แค่ดอกม่วงบ่
อ่ามามาปานนี้เบิ้งข่อยจะกินมะม่วงเห็นนั้นว่าบ่น่ากินเอากินเอาคำบางใหญ่ ตู้ใช่ตู้ใช่ ข่อยกินเบิ้งหมากด้วยข่อย
เมื่อ คืนนี้ลืมสาก
ปลาเขาบาทนี่
เดี๋ยวหัวไหม หัวไปหัวมาจนตกมันนะ
ปลาเขา มีมุกอย่างเด้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
มุงยังกันนี่ อ้าว อ้าวอารมณ์ดีอ้าว
เอาเป็นหนามาหน่ะแม่นะ
อื
เนาะ
ม
ลุก เอา
เอา ไปแล้ว
ไปแล้วบาท
สมัครแค่บาทนี่
น้องปลาเป็นยังหัน
แค่ดอกม่วงตัว
แค่มะม่วงบ่เอาไปเอาหน่อยไหมน้องเตี้ย
เอา
พูดอย่างเอาไปตากแดดแล้วพุ่นน่ะ
มาแม่
เออแค่ม่วงเอาหน้ามากินเลย เฮ็ดโลดบาทนี่
อืม
มาพี่มาพี่ไปใช้เลยไปเลยบาท แค่มะม่วง
ชักเป็นยังบาทนี่
เบิ่งด้วยหมูแค่มะม่วงวะนะ เออ
เจ้าเมืองเลย
แตงโมลงคอ เออเป็นยังบ่ได้หยังว่าซั่น
เดี๋ยวเด้อมาหนึ่งเด้อ
ฮะ
เป็นยังไงแล้วน้องปลาเขาบาดนี้ฮะแค่หมังม่วงบ่
โดย
โอ
เป็นยังกินนี่ฮะคือว่าตกกันนี่หัวไผ่โกกระเดียแท้
้ บ่ เอาเป็นจังไดล่ะเนาะทีม YouTube เฮา
จงไง
ก็ได้มาลิ้นมาหัวกันหลายคู่หลายคนเป็นจังไดความ
แค่มะม่วง
โอ้ยสาวคอยว่าเขาเดินพี่คิดว่าเก่า
รู้สึก หืม อีหยังก็
เอา
มา
ใส่หมกพริกเป็นกำ
ใส่หมักพริกเป็นกำ
เออผู้ใดกอยผู้ใดกอยสม
บ่มื้อนี้
น้องเตี้ย
น้องเตี้ย
มื้อนี้คันว่าอันอันบ่าวของไผมาแหละ อารมณ์หับห้องมื้อนี้มีเฮมีฮามีหัวตลอดน้องป่าบ่มีว่าสิโศกเศร้าเหงางอย เพราะว่าอันอ้ายมักว่ามุกตลกตลกอยู่แล้วนะคลายเครียด เนาะ
โดย
เอ้า ข้าบ่เชื่อจังหน่อยก็ยิ้มห่านหัวเลยฮะ ห่าน
บ่หัวหน่อยก็หัวลายรอบนี้ เนาะ
หัวเต้หัวเติ้นเบิดมือ
ระวังไหน
มื้อนี้ฮะ
ระวังไหนเออ
ว่าหยังก็บ่เป็น
ว่ามันกินนั่นกิน
โอ้ยหัวจนเจ็บท้องบัดนี้
กินยาพิษช่องมาจ้ากันนะ
หลังจากกินส้มมะม่วงแล้วพี่น้องเลย
บอก แห้งอารมณ์
เป็นหยังหันเบิ่งแน่
สภาพก็สิประมาณนี้
แต่น้ำคอลลาเจน
กินเมาคอลลาเจน
เกิดอะไรขึ้นกับน้องปลา
น้องป่า
โอ้บานนี่
เกิดเหตุสุดวิสัยอีกแล้วเหรอ
หัน บ่สงสัยย่านเรา
น้องเตี้ยเจ้ายังใส่น้ำเจียวนะ
เจ้ายังใส่น้ำเจียวฮะ
เมื่อได้ใช้บ่แม่น
เอาซ่าบ่
โอ้
นะใส่
ไม่ซ่าแล้ว
ยมีแต่น้องเตี้ยมีแนวใส่นี่
แนวพิษแล้วบัด
มีมีมีแบบนี้มีมีแบบนี้
นี่
ฮะบัดนี้
มาน้องปลามากินน้ำกันนะ
เห็นหน้าก็อยากหัวบาด
เห็นหน้าเห็นหน้าบ่าวไพ่ง่วงมากนี่นั่น บ่ได้เลย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
เจ็บท้องเลยนะฮะท้องเลยนะบ่บ่
โอ้อย่าหัวลายน้องป่าเอ้ยเจ้าสิหัวอ้ายหยังบ่อ้ายมาเลยไกล
อ่า
ยังกลัว
อย่าหัว อ่ะซะทางเฮาก็เอ่อทางบ่าวกับไพ่ก็สิบ่รบกวนบัดนี้เดียวง่วงมาทางนี้เดียวสิน้องป่าเพิ่นสิหัวอีกขณะ
นะ
ก็สิเอ้ยพอประมาณนี้สิโจคลิปไว้ซำนี้แหละเนาะ สิไปรี่อยู่หม้องไกลๆบัดนี้พูดแล้ว
เอาไปหัวคลิปหน้า
แม่นไปรี่อยู่
บ่คนคือเจ้าแบบ
ไกลๆเติบ
<coughs> บ่คือหมู่บ่จัก
แม่นบ่คือหมู่แล้วก็บ่มีหมู่คืออีก เอ้าเบิ่งกว่าน้องเตี้ยน้องมินตาหัวเบิด
เออ
แม่นบ่น้องป่า บ่คือหมู่ข่อยเนาะ
อ่า
คันมายามใดครับห้องมีฮา มีเฮอารมณ์ดีเบิดมื้อ ห่านหัวอีกแล้ว
เรียบร้อยพอแล้ว
บ่
บ่นี่ห่าน
อดไว้หน่อยหนึง
ลงละเราอดไว้หน่อยหนึ่ง
อดบ่ได้ได้อดบ่ได้ครับเห็นหน้าข่อยอดบ่ได้
อดไว้หน่อยหนึ่ง
เขาเดี๋ยวเบิ่งก็สิหัวเบิดกูคนเว้า หันหน้านั่นนี่แล้วอุกใจนี่ปบเลยบัดนี้โอ้ย พอพอพี่น้องเอ้ยพอซำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เนาะ พอก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสามนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นเดี๋ยวน้องเพิ่นสิเจ็บท้องเจ็บไส้หัวจนจุกเออ
โดย อ่า
ทางเฮาก็สิลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อสบายดีน้อง
เนาะ อ่ะสบายดีน้อง
น้องมินตาน้อง
เตี้ย น้องปลาโอเค
โอ้ยน้องปลาอย่าหัวหลาย
เดี๋ยวหัวลายบัดนี้เนาะ
อย่าหัวอย่าหัวพอซำนี้ก่อน
เก็บท้องได้
โอเค โอเคมื้อนี้เนาะมื้อนี้ได้มาหาน้องปลาบ่อยากว่าหลาย เออ บ่อยากว่าหลายเพิ่นหัวหลายอย่าเจ็บท้องเนาะ แม่นบ่เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่ามาให้แม่นบ่ แม่นบ่เจ้าว่าแม่นบ่ฮะ ไปไปเมื่อเมื่อ บ่เมื่อนข่อยบ่เจ้าน่ะ เจ้าบ่เมื่อนข่อยบ่ บ่เมื่อบ่ ฮะ เอ้า เบิ่งแน่พี่น้อง ไอ้นกไอ้น้องปลาเลี้ยง เริ่มสิปากเป็นพอมีหมู่มีพวก แน่ พอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเลย <laughs> โอ้มาหาน้องปลามือใด ถ้าบ่าวกับไพ่มานี่โอ้ยหับห้องพี่น้องเลยหลังจากที่ว่าได้หายจากเป็นไข้มีฮามีหัวตลอด หับห้อง อารมณ์ดีพี่น้องเลย ถ้าว่าเห็นหน้าบ่าวกับไพ่เว้านี่เพราะว่าบ่าวกับไพ่เป็นคนมักเว้าตลกเฮฮา มันจะเป็นนิสัยของบ่าวแบบนี้แหละเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องพ่อแม่พี่น้องในพีซีเฮาหลายๆเนาะที่ว่า แต่บ่าวกับไพ่กับบ่ได้คอยว่าว่าที่เรื่องให้น้องเพิ่นหัวหรอกแต่ว่าน้องเพิ่นเห็นหน้าบ่าวกับไพ่แล้วบ่หัวเป็นจังได มีแต่หัวพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะก็ทางบ่าวกับไพ่จะได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมนํกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย